วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมลงใต้ไปเที่ยวกันที่ตำบลคลองเปียะ อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา แล้วก็เป็นการเที่ยวแบบได้ความรู้ เราตามไปดูกันเลยนะครับ
มาถึงสงขลากันแล้วล่ะครับ ที่นี่แหละครับ ที่อาจารย์เจิมศักดิ์บอกว่าจะพามาเที่ยวกัน <laughs> แต่ว่าเราจะไปทางไหนกันดีล่ะครับเนี่ย มองซ้ายมองขวา ผมว่าเราไปหาไกด์พาเที่ยวกันดีกว่าครับ นี่เลยครับคนนี้เลย คุณพี่ใจดี พอจะเป็นไกด์พาเราเดินเที่ยวชมงานนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนิทรรศการพลังงานนะครับ อันนี้จะเป็นบูธเรื่องพลังงานนะครับ พลังงานไฟฟ้าจากน้ำจากภูซางจากจังหวัดพะเยา ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเครือข่ายพลังงานของเราครับ จะเห็นนะครับว่าน้ำเพียงเล็กน้อยไหลเบาๆก็สามารถหมุนกังหันนี้ได้ แล้วก็กังหันนี้สามารถไปปั่นไฟได้เลย เราจะเห็นตรงหลอดไฟว่ายังติดตลอดเวลาแม้เราจะใช้น้ำเพียงนิดเดียวครับ
แม่ นี่แค่ตัวอย่างของงานนิทรรศการพลังงานที่รวบรวมเอาความรู้เรื่องพลังงานทดแทน พลังงานทางเลือกหลายๆอย่าง ที่มีอยู่ในโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียง ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน มานำเสนอนะครับ
ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ เราใช้แนวทางว่าทำที่นี่ให้เป็นตลาดนัดความรู้เรื่องพลังงาน เราจะมีความรู้ทุกๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นลม เป็นน้ำ เป็นแดด เป็นชีวมวลหรืออะไรก็ตาม ชาวบ้านจะมาช้อปปิ้ง จะมาเลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับเขา แล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้จัดกับผู้มาเยี่ยมชมโดยตรง ซึ่งการจัดในครั้งนี้จะไม่ได้เน้นวิชาการแต่เน้นการปฏิบัติจริง เมื่อเขาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ความเข้าใจเนี่ยเขาสามารถกลับไปดำเนินงานได้ด้วยความเข้าใจอย่างมีพลังครับ
นอกจากจะได้เรียนรู้เรื่องพลังงานในส่วนของตลาดนัดพลังงานแล้ว ภายในงานเรายังได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นเครือข่าย ผ่านงานมหกรรมวิถีพอเพียงอีกด้วยนะครับ
วันนี้เนี่ยเป็นการจัดงานมหกรรมวิถีพอเพียงของภาคใต้ ซึ่งถือว่าเป็นภาคสุดท้ายของโครงการนะคะ เราแบ่งเป็นภาคคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้นะคะ แต่ละภาคเนี่ยก็เข้าร่วมโครงการ เพื่อที่จะเรียนรู้ในการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในวิถีชีวิตเนี่ยฉะนั้นเนี่ย แต่ละตำบลที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็ได้นำผลสำเร็จนะคะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรูปของการจัดงานมหกรรม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วย แล้วก็ขยายผลในตำบลด้วย ถือว่าเป็นการนำผลสำเร็จมาแลกเปลี่ยนกันครั้งสุดท้ายก่อนที่โครงการจะจบค่ะ
หลังจากชุมชนแต่ละพื้นที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็นำความรู้นั้นกลับไปปฏิบัติ พัฒนาให้เหมาะสมกับชุมชนของตนเองแล้ว ชุมชนก็จะสามารถพึ่งตนเองได้ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน